มีเหตุการณ์ที่เป็นไวรัลในขณะนี้นะคะ เมื่อต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย แล้วเดินจะเข้าร้านสะดวกซื้อ แต่กลับต้องสะดุดตากับสิ่งที่เขาพบ ซึ่งเหตุการณ์นี้ชาวเน็ตได้แห่คอมเมนต์แล้วก็ชื่นชมเพียบ เพราะว่าคนไทยนั้นมีนิสัยเป็นแบบนี้ และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต่างชาติถึงรักไทยแลนด์ โดยถือเป็นอีกจุดเด่นของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ที่มีเหล่าสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมว ที่ชอบนอนดับร้อนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อสำหรับคนไทยนั้นอาจจะชินชา แต่ว่าสำหรับชาวต่างชาติมันช่างน่าทึ่งและก็น่ารักมาก โดยที่ผ่านมามีสมาชิก Reddit รายหนึ่งได้โพสต์วิดีโอของเขาขณะที่มาเที่ยวเมืองไทยกับเจ้าเหมียวตัวหนึ่งที่กำลังนอนเกลือกกลิ้งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อทำให้เขารู้สึกเอ็นดูหนักมาก ถึงขั้นเขียนแคปชั่นว่าชอบมากเลยกับการที่หมาแมวจรจัดในไทยมานอนชิลอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ซึ่งแมวตัวนี้ทำให้รู้สึกว่าชิลจริงๆ เลยบอกว่ากระทู้นี้นะคะ เป็นกระทู้ที่สุดฮอตมากๆ มีชาวเน็ตนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคนก็ช่วยอธิบายว่านี่เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในเมืองไทย ถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆ บางสาขาก็จะอนุญาตให้หมาหรือว่าแมวเข้าไปในร้านสะดวกซื้อได้อีกด้วย ตัวอย่างคอมเมนต์เช่นว่าในบางสาขาพนักงานจะให้หมาจรเข้าไปนั่งข้างในถ้ามันร้อนเกินไป และพวกเขาก็ทำแบบนี้เป็นประจำ สิ่งเล็กๆแบบนี้แหละที่ทำให้ประเทศไทยน่าอยู่มากขึ้น บางก็ว่าสิ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของวัฒนธรรมไทย บางก็ว่าความเอาใจใส่และความเมตตา แมวตัวนี้ท้อง บางก็ว่ารู้สึกชอบที่เห็นสุนัขและแมวได้ประโยชน์จากอากาศเย็นทุกครั้งที่มีการเปิดประตูร้านสะดวกซื้อ หรือบางคนก็บอกว่านี่คือเจ้าของร้านตัวจริงอย่างแน่นอน